เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Dragon traveler กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทคนิคไม่ลับแต่หลายคนไม่รู้ภายในตัวเกมกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหยุดสุ่มตัวละคร การฟาร์มทรัพยากร การเตรียมเพชรให้ตัวละครตัวต่อไป และที่สำคัญการใช้น้องมังกรให้เป็นประโยชน์สูงสุด เขาทำกันยังไง ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆ เยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องแรกที่ผมได้รับ request จากเพื่อนๆมาเยอะมากๆกันเลยนะครับผมนั่นคือเราควรหยุดสุ่มตัวละครตอนไหน ต้องบอกก่อนนะครับผมในการหยุดสุ่มในที่นี้นะครับต้องบอกเพื่อนว่าการหยุดสุ่มก็คือการหยุดเอาเพชรเนี่ยมาทำการซื้อตั๋วในการสุ่มตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ถาวรหรือว่าตู้ limited ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตู้ limited เนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนแรกก็จะเป็นในส่วนของน้อง e f r i z นะครับที่เป็น meta ทีมไฟเนาะหลังจากนั้นครับตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตตู้ตัวละครกาเบรียลมา ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับหลังจากที่ได้ทำการสุ่มแล้วก็ลองมาใช้งานจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น หรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานใน meta ณปัจจุบัน แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับทำการดองเพชรไว้ก่อน ช่วงแรกตัวเกมให้เพชรเราเยอะใช่ไหม แต่หลังๆครับเพชรมันก็จะเริ่มร่อยหรอไปแล้วบางคนติดด่านไปต่อไม่ไหว แนะนำว่าดองเพชรได้ดองเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมน้อย ส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยพี่ในอนาคตผมจัดแพ็คอยู่แล้ว ก็สามารถสุ่มได้เต็มที่ครับ เพราะว่าถ้าแพ็คที่คุณยังไม่ได้จัดเนี่ยก็จะมีพวกแพ็คผ่านด่านแพ็คไต่หอที่คุณจะได้รับเพชรกลับมาเนี่ยที่เยอะพอสมควร ส่วนในเรื่องของตู้ถาวรนะครับเพื่อนๆก็สามารถสุ่มตัวละครน้องได้เรื่อยๆในกรณีที่อยากจะหาตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติม แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยผมรู้สึกว่าพอแล้วเพื่อนๆสามารถดองตั๋วตู้ถาวรไว้ได้ เพราะว่าในส่วนของตู้ถาวรครับยิ่งถ้าเลเวลเราสูงขึ้นครับหรือว่าปลดคลาสได้สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกตัวละครอื่นๆอีกเพียบ แล้วก็ตัวละครที่เป็นตู้ pick up นะครับก็จะเข้ามาในส่วนของตู้ถาวรเพื่อนๆก็สามารถมาเพิ่มรายการปรารถนาปั้นตอนนั้นก็ยังไม่สายนะครับก็สามารถดองได้เลย ถ้ารู้สึกว่าทีมที่เราใช้ณปัจจุบันเนี่ยโอเคแล้ว และคำถามที่หลายๆคน request ว่าเอ้ยเนี่ยเราควรหยุดหรือว่าเราควรปั้นน้องถึงดาวไหนดี สำหรับการปั้นน้องครับส่วนใหญ่แล้วที่เขาปั้นกันนะครับจะต้องบอกว่าการปลดดาวน้องของแต่ละตัวครับมันจะส่งผลต่อเลเวล skill ของน้องนะครับที่เป็นพรสวรรค์นั่นเองสำหรับพรสวรรค์นะครับมันก็จะมีตั้งแต่เลเวลสองยันถึงเลเวลเจ็ดมันก็จะมีในส่วนของเงื่อนไขการปลดล็อกนะครับว่าเอ้ยเนี่ยคุณจะต้องมาถึงดาวรุ้งนะครับในการปลดล็อกก่อนถึงจะสามารถใช้เอฟเฟกต์เลเวลเจ็ดได้แต่ในส่วนนี้ครับก็จะแนะนำว่า อัพมาขึ้นแค่หกดาวม่วงก็พอนะครับถามว่าหกดาวม่วงมันได้อะไรครับหกดาวม่วงนะครับมันจะปลดล็อกเลเวลสี่นั่นเองก็จะเป็นเลเวลปกติเนาะหลังจากนั้นมันก็จะมีช่องว่างเป็นเลเวลห้าที่ไม่มีเนาะแล้วก็มาเป็นเลเวลเจ็ดถ้าเราอัพในส่วนตรงนี้ไปต่อครับมันใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เราจะต้องใช้ตัวซ้ำของน้องเนี่ยเยอะเช่นเดียวกันการที่เราจะไปสุดให้ได้นะครับมันจะต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มส่วนใครที่คิดว่าจะไปทำการรีดาวน้องตัวเกมมีระบบให้รีดาวนะก็คือแบบรีเซ็ตดาวตัวละครที่เราปั้นแต่จะต้องบอกว่าถ้าเราจะรีเซ็ตดาวตัวละครต้องรีก่อนขึ้นดาวรุ้งนะครับหรือง่ายๆว่าหกดาวแดงเท่านั้นแต่ถ้าเรารีหลังจากนั้นหรือว่าขึ้นดาวรุ้งไปแล้วมันจะไม่สามารถรีได้นะครับมันก็จะเป็นบทบาทเทพแล้วก็จะมีการปลดล็อกเงื่อนไขใหม่ซึ่งเป็นระดับที่สูงยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไว้เจาะกันนั้นให้ เรามีทรัพยากรเพียงพอและคุณดูครับว่าการที่คุณจะอัพเป็นหกดาวแดงครับคุณจะต้องใช้ตัวซ้ำกี่ตัวแล้วก็ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับตัวซ้ำเนี่ยที่เป็นหกดาวนะครับเจ็ดตัวนะครับแต่ถ้าจะขึ้นเป็นดาวรุ้งครับเก้าตัวนะครับที่เป็นหกดาวนะครับแล้วก็เป็นห้าดาวเนี่ยอีกสี่นะฮะก็คือต้องหามาวัตถุดิบนะครับจะต้องใช้ทั้งหมดสามสิบสี่ตัวที่เป็นสายธนูนะครับที่เป็นหกดาวเช่นเดียวกันซึ่งเราอาจจะไปหาเศษจากการทำกิจกรรมต่างๆเพราะว่าในเรื่องของตัวเกมครับก็จะมีการท้าทายหัวใจที่เราได้รับในส่วนของเศษน้องหรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมต่างๆ แม้กระทั่งเพื่อนๆเนี่ยแต่หอแต่อะไรครับคุณจะได้รับชิ้นส่วนมาแล้วก็เอาชิ้นส่วนเหล่านั้นครับมาทำการผสมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวแล้วนะครับแนะนำว่าแค่ปลดเลเวลสามหรือว่าเลเวลสี่ก็พอถ้าไหวก็ไปเลเวลสี่แต่ถ้าไม่ไหวก็แนะนำเลเวลสามจากนั้นเพื่อนๆดองได้เลยครับไม่ต้องฝืนไปต่อรอตัวละครที่มันคุ้มค่ากว่านี้ดีกว่าแล้วก็ค่อยลงทุนตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่สายนะครับผม step ต่อมาครับนั่นก็คือในเรื่องของน้องมังกรกันหน่อยละกันครับน้องมังกรในที่นี้ครับนั่นก็คือในส่วนของตัวละครเอกของเรานะครับโดยปกติแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่ได้ใช้งานน้องตัวละครเอกเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในเรื่องของเทพตัวจริงสำหรับน้องมังกรครับตอนนี้มันจะมีทั้งหมดหกตัวซึ่งแต่ละตัวครับมันจะแบ่งเป็นสายที่แตกต่างกันแต่ละสายเนี่ยมันจะส่งผลต่อฮีโร่ที่เราจัดทีมลงในสนามกันด้วยนะครับบางตัวเป็นในเรื่องของสาย damage สาย support สายแท้งสายสถานะหรือว่าสายต่างๆนะครับมีธาตุมืดธาตุแสงกันด้วยนะในเรื่องของน้องมังกรครับเราสามารถปลดล็อกน้องได้น่าจะประมาณ Day สาม Day สาม ถ้าคุณโชคดีก็อาจจะปลดได้ทุกตัวส่วนเศษเนี่ยเราจะหาได้จากไหนครับโดยปกติแล้วนะครับคุณจะมีกิจกรรม login เจ็ดวันครับนี่และก็เป็นการสุ่มตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีที่เป็นสัญลักษณ์มังกรอันนี้นะครับพยายามเอาอันนี้ให้ได้นะครับทุกหน้าหน้าแรกเอาอันนี้ให้หมดนะครับหน้าสองโฟกัสอันนี้ให้หมดและหน้าสุดท้ายครับก็ต้องโฟกัสอันนี้ให้หมดรางวัลใหญ่อะไม่ต้องโฟกัสไปครับมันเฉยๆนะฮะโฟกัสอันนี้ถามว่าทำไมต้องโฟกัสครับมันจะเป็นชิ้นส่วน แล้วก็ลุ้นได้ว่าเราจะได้น้องมังกรตัวไหน ส่วนใครเติมก็จะไปด้านข้างไว แต่ถ้าใครไม่เติมสามารถหาได้จากร้านค้ากิวนะครับผมเนี่ยเราไปทำการตีบอสนะครับลืมสมาชิกนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมมาทำการแลกซื้อได้ต่อวันนะครับวันละประมาณห้าเศษตัวไหนใกล้ครบแล้วก็เลือกได้ส่วนตัวไหน ครบแล้วนะครับจะเลือกต่อก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นในส่วนของทรัพยากรอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนน้องมังกรมันมีบทบาทยังไงนะครับสังเกตไหมครับว่าในฮีโร่ของเราครับมันจะมีตรงนี้นะฮะนี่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  สัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็ มีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบนี้อีกทีนะครับสำหรับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับมันก็คือสัญลักษณ์ element นะครับที่เป็นเฉพาะของสายที่เป็นสายสถานะนะครับว่าจะเป็นเผาไหม้ไฟฟ้าเยือกเย็นนะครับมันก็จะมีปฏิกิริยา element เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมก็ดูในเรื่องของพวกสายสถานะเนี่ยบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีตัวไหนที่เป็นสายสถานะครับมันจะมีปฏิกิริยา element มาบางตัวนะครับเวลาเราใส่แล้วมีปฏิกิริยา element ขึ้นมาครับมันจะสามารถวางได้หลากหลายทีมนะครับต้องดูว่ามันสามารถใส่ได้ทีมไหนบ้างนะครับส่วนเนี้ยส่วนน้องนะครับก็สามารถใส่ได้สองทีมก็คือจะเป็นทีมแดงนะครับแล้วก็ทีมฟ้าอ่าก็เพราะว่าไอเนี้ยน้องเป็นสายสถานะอยู่แล้วคือเผาไหม้ส่วนทีมฟ้าครับน้องเป็นในเรื่องของ damage เวทในส่วนนี้ครับมันค่อนข้างมีบทบาทสำคัญมากๆที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยจัดทีมบิวได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็บางอันเราจะได้ดูว่าเอ้ยเนี่ยผมควรปั้นมังกรตัวไหนสุดนะครับควรเอาดาวมังกรตัวไหนเพราะอย่าลืมว่ามังกรที่เราเห็นนะครับมันเป็นแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นครับมันจะมีขั้นกลางขั้นสูงแล้วก็ขั้นสูงสุดกันอีกนะครับซึ่งมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอ่ะให้ทุกคนเห็นกันก่อนนะเพื่อเป็นแนวทางปุ๊บถ้าคุณจะพัฒนาต่อไปนะครับนี่อัพดาวคุณจะต้องมีชิ้นส่วนอันนี้ก่อนนะครับนี่ขั้นกลางแล้วก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมังกรร่างเติบโตตรงนี้ก็จะเพิ่มระดับขึ้นไปแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนร่างมันไปได้สูงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็รางมังกรเนี่ยมันจะเป็นการอัพดาวเพื่อทำการปลดล็อกแล้วเราจะต้องเอาอาวุธเทพมาทำการจัดใส่อาวุธเทพแต่ละชิ้นก็จะมี stack แตกต่างกันการจัดเซตตัวนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งและนอกจากนี้ยังไม่จบไปทุกคน skill น้องมีผลนะครับแต่ในเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าการอัพเลเวลหรือว่าอัพขั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อทุกตัวอยู่แล้วมันจะแตกต่างตรงที่การอัพดาวนะครับถ้าดาวไม่ถึงก็ยังไม่ปลดช่องนะครับเห็นไหมบางช่องก็ยังไม่ได้ปลดนั่นเองนะครับก็ในส่วนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นมังกรตัวไหนก็พยายามดูน้องมังกรให้สอดคล้องกับทีมของเราถ้าเล่นในเรื่องของอีฟริตนะครับมังกรก็จะแนะนำเป็นพวกน้องมังกรแดงหรือว่ามังกรฟ้าก็ได้นะครับที่เป็นมังกรเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละตัวหน่อยละกันครับมันจะปลดล็อกอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นมังกรแดงนะครับนี่สัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็จะมีการได้เผาไหม้นะครับสัมผัสไฟฟ้าทำให้ศัตรูนะครับเปิดใช้งานปฏิกิริยา element จะเป็นการสร้าง damage ขณะเดียวกัน จะให้ความสามารถในการต่อสู้ของศัตรูอ่อนลงนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสายสถานะทั้งหมดนั่นเองก็ดูได้ว่าตัวละครฮีโร่ตัวไหนเนี่ยอยู่ในสายนี้บ้างแล้วก็ตัวเนี้ยมีผลอะไรกันบ้างนะฮะ สายต่อมาครับเป็นน้องมังกรเขียว น้องมังกรเขียวครับก็จะเป็นเด่นในเรื่องของการ support นะครับเป็น เอส พี เป็นหลักเนาะขณะ เอส พี ที่ตนเสียไปนะครับจะไปสะสมโทสะครับเมื่อโทสะเต็มจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่ง สถานะบ้าคลั่งครับจะเป็นการเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของตนนั่นเองนะครับก็จะส่งผลกับทีมนะครับซึ่งสังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับว่าตัวไหนมีสัญลักษณ์แบบนี้บ้างมันก็จะมีบอกนะลองสังเกตดูนะนี่เห็นไหมตัวนี้มี ก็จะเป็นซิกฟรีดนะครับอย่างน้อยก็ได้ buff อ่ามังกรแดงกับมังกรเขียวนั่นเอง ตัวต่อมากันหน่อยละกันครับมังกรฟ้าอ่า น้องมังกรฟ้าครับก็จะเป็นการทำให้ฝ่ายเราครับร่ายท่าไม่ตายตนจะได้รับการปลุกพลังและก็เมื่อสะสมการปลุกพลังเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้ skill ของตนเนี่ยทำงานนะครับนี่ก็ถ้าดูการปลุกพลังนะครับอ่ะเราไปดูตัวที่มันเป็นมังกรฟ้ากันหน่อยกันปุ๊บมันจะมี skill ที่เป็นการปลุกพลังเข้ามา นี่ปลุกตื่นนะครับก็จะเป็นพวก stack นะครับปลุกพลังเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูในส่วนของ skill ตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับมังกรตัวต่อมาครับก็จะเป็นมังกรธาตุแสงธาตุแสงเนี่ยเราจะได้รับแรงใจและก็แรงจูงใจและจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สถานะพรซึ่งตัวเนี้ยเหมาะสำหรับทีมธาตุแสงหรือกราเบียลนั่นเองแต่ตัวเนี้ยกราเบียลมันมาแค่ตัวเดียวเว้ยทุกคนถามว่ามันมีตัวอื่นให้จัดไหมมันก็มีเว้ยถ้าพูดถึงในเรื่องของธาตุแสงแต่ถ้าจะมีในส่วนของ น้อง อาทิน่าด้วยมันจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อ buff ที่ ตรงๆจริงๆนะครับแรงใจจะเป็นเพิ่มโจมตีลด damage ใช่ไหมแรงจูงใจก็จะเป็นการเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่ม damage สถานะพรนะครับนี่ก็จะเป็นการ เพิ่มสถานะนะครับตรงนี้เข้ามาสถานะจะอยู่จนกว่า จะบทในแรงใจแล้วก็แรงจูงใจเป็นระยะเวลาแปดวินาทีนั่นเองอันนี้มันจะมีผลสำหรับทีมที่จะเน้นในเรื่องของทีมแสงอ่า ต่อมาครับก็จะเป็นน้องมังกรตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำพูดสุดท้ายนะครับจำนวนชั้นของคำพูดสุดท้ายยิ่งสูงขึ้นความสามารถในการต่อสู้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นน้องมังกรตัวนี้นะครับอ่ะตัวน้องเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับผมนี่ก็จะมีเนาะมันจะเป็นคำพูดสุดท้ายเราสามารถไปดูได้นะว่าเอ้ยเนี่ยคำพูดสุดท้ายได้อะไรครับสำหรับคำพูดสุดท้ายครับทุกครั้งที่ได้รับฟื้นฟู เอส พี เท่ากับ เอส พี สูงสุดของตนเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ชั้นนั่นเองนะครับต่อมาครับนั่นก็คือมังกร มืดนะครับธาตุมืดอันนี้ก็จะสามารถจ่ายเอฟเฟกต์ลงโทษนะครับแก่ศัตรูที่ใช้พลังงานท่าไม่ตายต่ำกว่า สี่ และเอฟเฟกต์ skill ครั้งนี้จะได้รับการตีบวกนะครับก็คือเป็นการ up level ของ skill นั่นเองแล้วเรามาดูได้ว่าเอ้ยบทลงโทษเนี่ยตัวไหนสามารถจ่ายบทลงโทษได้บ้างนะครับเพื่อนๆก็ไปดูอ่ะตัวนี้มีปุ๊บมีบทลงโทษนะครับนี่เห็นไหมบทลงโทษอันนี้ บทลงโทษนะครับเป็นเอฟเฟกต์พิเศษของแผนนะครับเมื่อสามารถเปิดใช้งานบทลงโทษเป้าหมายฮีโร่จะช้ำไม่สามารถใช้ท่าไม่ตายนะครับก็เป็นบทลงโทษเนาะติดใบติดอะไรเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะส่งผลต่อการเลือกมังกรในการเล่นแนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องดูว่าเราจะปั้นมังกรในรูปแบบไหนถ้าเป็นมังกรที่แนะนำในช่วงแรกก็จะเป็นมังกรแดงกับมังกร น้ำเงินนะครับผมสองอันเนี้ยกำลังดีแล้วอยู่ได้หลายสาย ส่วนมังกรเขียวสามารถเอามาเล่นในส่วนของตำแหน่งมังกร support ได้เหมือนกัน ส่วนแสงแล้วก็อื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำในตอนนี้นะครับต้องบอกว่ายังไม่ค่อยแนะนำตอนนี้เดี๋ยวตัวเกมจะมีการปลดล็อกระบบเพิ่มเติมตามหลังนะครับก็จะมีผลในการเล่นกับเราในระยะยาวนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นคือลำดับการใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเวลาไต่ด่านเนี่ยเอ้ยจะรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมไต่ด่านแล้วผมไปต่อไม่ไหวเนี่ยผมจะทำยังไงให้ผมสามารถไต่ต่อไหว สามารถดูในเรื่องของกลยุทธ์แต่บางครั้งเราไม่สามารถจัดกลยุทธ์ตามคนอื่นได้เพราะว่าเอ้ยตัวเราอาจจะไม่มีเหมือนเขานะครับหรือว่ามังกรเราอาจจะไม่มีเหมือนเขาเราสามารถวางไปก่อนได้นะครับต่อให้มังกรจะไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรถามว่ามันดียังไงก็คือว่า มันจะส่งผลต่อลำดับการใช้งาน skill นะครับเห็นไหมมันจะเหมือนเขาเลยลำดับการใช้งานท่าไม้ตายเราสามารถดูได้นะว่าแต่ละตัวมันใช้คอเท่าไหร่ถ้ามันใช้คอสูงก็อยู่ที่ว่าเอ้ยเนี่ยใช้ไปแล้วปุ๊บเอ้ยมันคุ้มหรือเปล่าสำหรับการใช้คอแต่ละคอเนาะแล้วก็เวลาแต่ละตัวมันใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเราจะได้ skill อะไรกันบ้าง อ่าสำหรับตัวนี้นะครับถ้าท่าไม้ตายก็จะเป็นการยิงบอลไฟทั้งหมดสิบหกนัดนะครับใส่ศัตรูนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้าง damage การโจมตีอันนี้คือถ้าผมใช้เป็นอีฟีตัวแรกนะครับตัวที่สองเป็นโพไซดอนนะครับโพไซดอนเนี่ยก็จะเป็นการสร้างคลื่นอันนี้คือจะเน้น damage สองตัวเนี้ยมาปุ๊บเน้น damage แน่นอนใช้คอร์สหนักๆมากๆหลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่ตัวละครจินนี่อ่าตัวนี้เป็น support support เนี้ยจะให้อะไรครับก็คือจะมีการฟื้นฟู เอช พี แล้วก็จะเป็นการเพิ่มแรงใจแล้วก็แรงจูงใจพร้อมกับปลุกตื่นเหมือนเดิมครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแรงจูงใจ เพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่ม damage นะครับจะใช้ตัวนี้นำก็ได้นะครับแต่รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่อยากคุ้มนะครับก็ใช้เป็นพวกสองตัวนี้ก่อนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไปต่อมาก็จะเป็นแท้งนะครับผมนี่ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นการจ่ายเยือกเย็นนั่นเองนะครับมังกรที่ใช้ก็จะเป็นมังกรน้ำเงินก็จะเป็นสายสถานะ เวลาใช้งานก็กดต่อสู้ไปปุ๊บสังเกตเวลามังกรมัน buff อ่ะมันจะ buff ให้สำหรับสายของตัวเองเนาะ เห็นไหมเป่าไปแล้วปุ๊บตอนนี้มีเวลาปุ๊บคอร์สครบ skill ต่อมา ใส่ไปครับนี่โจมตีไปเรื่อยๆแต่ละตัวก็จะใช้ buff แตกต่างกันอันนี้ลด damage นะครับเดี๋ยวแทงเรายืนไม่ไหว ลดไปลดไปครับสามคอร์สอ่าในแบบ skill ต่ออุ้ยรู้สึกไม่ไหวครับ ไปต่อครับยื้อยื้อยื้อขั้นสุดนะครับ ก็สามารถใช้วิธีแบบนี้ในการโจมตีได้ก็แล้วแต่ทีมเนาะถ้ามันไม่ไหวก็ไปปั้นตัวละครเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเอาที่เราไหวไม่ต้องฝืนนะไปต่อได้ก็ไปแต่ถ้าไปไม่ไหวก็รอครั้งถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงเราไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนเนาะตัวเกมมันเป็นเกมที่แบบเล่นไปแบบเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องแข่งกับใคร เราไม่ได้หวังอันดับสูงๆนะครับแต่ถ้าเล่นแบบสายฟรีสายเติมปานกลางเนี่ยยังไงก็เล่นได้เรื่อยๆครับตัวเกมมันมีอะไรให้เราทำเยอะแล้วก็ไม่ได้มีระบบให้รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเบื่อขนาดนั้นนะครับผม โอเคครับเพื่อนก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ ผมเล่นสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เติมกับ ไอ ดี สายฟรีนะครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบแล้วก็เดี๋ยวไว้อัปเดตข้อมูลในอนาคตว่าแบบเอ๊ะมันจะมีระบบอะไรถ้าเติมแล้วเราจะได้อะไรกันบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ